สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันกับมุกอีกแล้วนะคะ ช่องของ Mook Berry Channel ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มุกก็มีสูตรดีๆมาฝากเพื่อนอีกแล้วนะคะ ซึ่งส่วนผสมที่มุกจะนำมาแชร์ในสูตรนี้ก็มีหลายๆแบรนด์หลายๆผลิตภัณฑ์ที่นำเอาส่วนผสมตัวนี้ไปเป็นส่วนผสมในครีมในการรักษาฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ทำให้ใบหน้าขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ ส่วนจะเป็นสูตรเกี่ยวกับอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับส่วนผสมที่มุกพูดถึงว่ามีหลายๆแบรนด์หลายๆผลิตภัณฑ์ที่นำส่วนผสมไปเป็นผลิตภัณฑ์ในการรักษาฝ้ากระจุดด่างดำก็คือขิงนะคะ ขิงเขาก็มีสารแล้วก็มีวิตามินที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ช่วยรักษาฝ้ากระจุดด่างดำช่วยทำให้ใบหน้าขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อันดับแรกเลยก็ให้เรานำขิงไปหั่นหรือว่าไปบดไปขูดนะคะ หรือนำไปปั่นค่ะ หลังจากนั้นก็ผสมน้ำเล็กน้อย หลังจากนั้นก็คั้นเอาเฉพาะน้ำของขิงนะคะ หลังจากที่เราคั้นเอาน้ำของขิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เราใช้เจลวัสลีนนางเอกของเรานะคะ เจลวัสลีนก็มีหลายๆคนเลย แม้กระทั่งตัวมุกเองนะคะ ที่ใช้วัสลีนทาหน้าในช่วงตอนกลางคืนเป็นประจำแทบทุกคืนนะคะ และก็มีหลายๆคนเลยที่ใช้เจลวัสลีนมาร์กหน้าในช่วงตอนกลางคืนตื่นเช้ามาแล้วล้างออกทำเป็นประจำทุกวัน ฝ้ากระจุดด่างดำหายนะคะ แล้วก็พวกริ้วรอยต่างๆก็แลดูจางลงหน้าก็เนียนแล้วก็ฟูเด้งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใสมากเลยสำหรับคนที่ใช้วัสลีนเป็นประจำนะคะ บางคนก็จะใช้ผสมกับวิตามินตัวอื่น ไม่ว่าจะเป็นมะนาว มะเขือเทศ หรือว่า วิตามินตัวอื่นๆนะคะ ก็ผสมใช้เป็นประจำ ก็จะทำให้ผิวหน้าดียิ่งขึ้น แล้วก็มีสุขภาพผิวที่ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ เจลวัสลีนเราก็จะใช้ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปที่เราจะใช้ก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ ถ้าไม่มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ใช้เป็นเบบี้ออยล์ น้ำมันมะกอก น้ำมันอัลมอนด์แทนได้ค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเราก็จะใช้ สองถึงสาม ช้อนชาค่ะ เพื่อละลายวัสลีนด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็คนจนวัสลีนเขาละลายแตกตัวนะคะ เราจะเพิ่มน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเข้าไปอีกได้นะคะ เพื่อที่จะให้เจลวัสลีนเขาละลายดียิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้น้ำขิง หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะได้เนื้อครีมที่ดีแล้วก็สวยมากเลยนะคะ หลังจากนั้นก็หากระปุกเก็บไว้ใช้ได้เลยค่ะ สูตรนี้เก็บไว้ตามอุณหภูมิห้องได้เกือบเดือนเลยนะคะ หรือจะเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อครีมที่สวยมากเลยค่ะ ขั้นตอนวิธีการใช้ก็ให้เราใช้บำรุงผิวหน้าของเราในช่วงก่อนนอนได้เลยนะคะ ก็ทาหนาๆหรือว่าจะทาบางๆก็ได้นะคะ ส่วนมากถ้ามาร์กหน้าในช่วงตอนคืนก็จะมาร์กหน้าหนาๆนะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่เหนียวหน้าเราก็สามารถที่จะทาแป้งฝุ่นทับอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ก็ทาให้ทั่วเลยนะคะ เนื้อครีมคือสวยแล้วก็นุ่มเนียนมากๆเลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็ลูบให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ตลอดทั้งคืนตื่นเช้ามาค่อยล้างออกด้วยโฟมล้างหน้าหรือว่าสบู่ล้างหน้าสักประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ จะรู้สึกว่าผิวหน้าจะเนียนนุ่มแล้วก็ใสขึ้นมากๆเลย สูตรนี้สามารถใช้มาร์กหน้าของเราได้ทุกคืนหรือว่าบำรุงผิวหน้าของเราได้ทุกคืนนะคะ ถ้าเรารู้สึกเหนียวหน้าเราก็ทาแป้งฝุ่นทับอีกรอบนึงก็ได้นะคะ สูตรนี้ก็ไปทดลองทำกันดูได้ เป็นสูตรที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นสูตรที่ประหยัดมากๆเลย แล้วก็เป็นสูตรที่เห็นผลด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ มุกต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ